ถ้าทำ system test เนี่ยให้เป็นเรื่องเป็นราวถูกต้องเลย
อืม
เราจะเห็นว่าการเล่นสวนเนี่ยมันเลวร้ายน้อยกว่าการฆ่าตัวตายนิดเดียว การลงทุนเนี่ยนะ psychology ของการลงทุนเนี่ยเขาไม่สวนกันนะฮะ
ฮะ
เป็นชาวสวนนะไม่ไหวหรอกฮะนะฮะ
อาค่ะ
ฮะ
ค่ะ
กระแสมัน bearish มันลงมา ก็ short สิครับ ผมก็บอกให้ short แต่แรกแล้ว
อืม
ไม่มีหรอกครับที่ให้ไปหาจุดซื้อเพื่อจะช้อนซื้ออะไรไม่มีหรอกครับ มันสวนกระแสเขา
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ไม่มีหรอก แล้วก็ ทำลองแหมมันก็พูดยากเพราะพวกเราทำ test ก็ไม่เป็น ถ้าทำ system test เนี่ยให้เป็นเรื่องเป็นราวถูกต้องเลย
อืม
เราจะเห็นว่าการเล่นสวนเนี่ยมันเลวร้ายน้อยกว่าการฆ่าตัวตายนิดเดียว ถ้าตลาดมันลงนะ
ค่ะ
ขายซ้ำมันเข้าไป คุณ short ไว้ตั้งแต่แดงแรกอ่ะ คุณได้กำไรแล้ว คุณขายย้ำมันเข้าไปอีก ย้ำเข้าไปอีก ย้ำเข้าไปอีกเอากำไรมากขึ้น
โอ้โฮโอ้โฮค่ะ
ใช่ไหมก็เนี่ยอย่างเซตเนี่ย ผมก็บอกมาจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องประหลาดมหัศจรรย์เลย ผมบอกคุณนินาบอก มาตั้งแต่ต้นนานแล้วบอกให้หัด
อืม
short เลิกได้แล้วเสร็จเนี่ยเพราะมันหมดอนาคตแล้วนี่พูดล่วงหน้าตั้งนานมาแล้วนะฮะไม่ใช่มาหาจุดซื้อตอนนี้นะฮะเป็นจุดซื้อนั่งหัวร่อแล้ว
ใช่ ค่ะ
short ไปเรื่อยๆคราวนี้ถามว่าจะมี
อืม
rebound ไหมถ้าจะดู rebound ไม่ใช่เพื่อซื้อนะครับ แต่เพื่อการศึกษา เมื่อมันลงมามากๆเนี่ย
อะฮะ
ราคามันห่างจาก action zone มากๆ มันกว้างเนี่ย มันจะ rebound ขึ้นหาโซนเนี่ยฮะวันนี้ถึงขึ้นมานะฮะพรุ่งนี้ก็อาจจะขึ้นอีกนิดนึง
อืม ค่ะ
ก็แค่นั้นแหละครับ ถ้ามันขึ้นไปแตะโซนเมื่อไหร่นะฮะ
ครับ
มืออาชีพเขาก็ขาย เพราะเป้าหมายมันอยู่ที่ 1,100นี่ฮะ
เออ โอ้โฮ
ยิ่งขายยิ่งได้กำไร
โอ้โฮ
ในสถานการณ์ที่มัน bearish trend ใหญ่อย่างนี้นะฮะเขาจะขายทุกครั้งที่ทำ new low เนี่ยพอทำ
ฮะ
new low ปั๊บขาย new low ขาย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 ไปเรื่อย accumulate short position ไปเรื่อย นะฮะเหมือนทำ DCA dollar cost average จากการลงทุนน่ะ
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเราทำไปเรื่อยเราจะได้
ครับ
average ของ short position ที่ค่อนข้างสูง
อืม
นะฮะ
อืม
พอถึงเวลา
ครับ
take profit มันได้เยอะ
อืม
ฮะ
ก็แค่นี้แล้วถึงเวลามันเปลี่ยนเทรนด์ มันมี indicator ว่ามันจะขึ้นนะ เราก็เริ่ม
ค่ะ
bias ทาง long ซื้อก่อน
อาค่ะ
เรา
ค่ะ
ครับ
ก็ซื้อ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 ไปเรื่อย มีสัญญาณซื้อมันเรื่อยอะ ทำ new high ซื้อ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 ไปเรื่อย
อืม
เราลงไปขายในที่สุด
อืม
แค่นี้ง่ายๆ อย่าไปฝืนกระแส
อืม
ถ้ากระแสโลกเขากำลังลงขายซ้ำมัน
ครับ
ค่ะ
ไป
อืม
กระแสโลกกำลังขึ้น ซื้อตามเขาขึ้นไป อย่าไปหาเลยครับ
ครับ
จะช้อนซื้อตรงไหนตรงไหนเนี่ย หาได้แต่ไม่คุ้มหรอกครับจะบอกให้
อืม
แทนที่จะเอาเวลาไปศึกษาเรื่องการช้อนซื้อที่
ครับ
low ตรงนี้ take profit ตรงนี้นิดนึงเนี่ยเอาเวลาไปศึกษาดีกว่าว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำตามที่ลุงบอกแต่แรกวะในกรณีที่มันถ่างมากอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
และในกรณีต้องใช้ indicator อื่นนะต้องใช้ อย่างเช่น Bollinger Band เนี่ยถ้ามันกว้างมากเนี่ยมันก็จะส่งผล ถ้าสมมุติผมเอาตัวนี้ออกนะแล้วใส่
อืม
Bollinger Band นะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
มันกว้าง เนี่ยกว้างแล้วแคบกว้างแล้วแคบไปเรื่อยๆ band เนี่ยตัวเส้นของมันนะเส้นบนเส้นล่างเนี่ยตอนนี้มันเส้นบนอยู่ตรงนี้ เส้นล่างอยู่ตรงนี้แคบนิดเดียวเห็นไหมครับพอเขาแคบมากๆเนี่ยเขาเรียก
ครับ
squeeze มันจะ squeeze เข้ามาพอ squeeze เข้ามาว่ามันจะระเบิด
อืม
ระเบิดทางไหนมันก็จะไปทางนั้นไปเยอะเลยเนี่ยมันระเบิดลงมันก็เลยไปเยอะ
อืม
ถ้าระเบิดขึ้นก็ขึ้นเยอะ
อ๋อค่ะ
เป็นวิธีเทรดนะฮะคราวนี้พอระเบิดลงปั๊บเราก็ดูเส้นเนี่ย
ครับ
มันเส้นบนอยู่นี่ เส้นล่างอยู่นี่ มันถ่างออกเนี่ยกว้างมากเหลือเกิน
อืม
มันจะวิ่งกลับก็หาแนวกลางตรงนี้
อือฮึ
ครับครับ
นะฮะมันจะพยายาม แต่มันมักจะไม่ถึงนะฮะใกล้แนวกลาง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเจอมืออาชีพเขาขายทิ้งต่อไปอีก นี่คือการเล่นสั้นนะฮะ
อืม
เล่นสั้นก็ดู
ค่ะ
volatility คำว่า volatile รู้จักใช่ไหมฮะ ที่มัน
อือฮึ
ครับ
volatile มันแกว่งมากๆ
ผันผวนอาค่ะ
volatility index ตัวที่เขาใช้กันมากที่สุดชัดเจนที่สุดก็ BB เนี่ยนะฮะ Bollinger Band นะครับ
อืม
ง่ายๆ แต่อันนี้เป็นการเล่นสั้นไม่คุ้ม
อืม
นะฮะ
อืม
ครับ
ไม่คุ้ม แล้วก็มันต้องทำงานหนักทุกวันนะฮะ
อืม
ค่ะ
เล่นยาวนะฮะ เราก็ใช้เขียวแดงของผมดีกว่า ง่ายกว่า
อืม
ครับอืม
เล่นสั้นอย่าไปเล่นนะครับเราดูบิตคอยน์ใช่
อืม ค่ะ
ดูมันขึ้นทีมันเลยไหมฮะ ก็ลง bullish bitcoin ว่าจะขึ้นถึงล้านบาทนะ
ใช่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 เข้าใจฮะ
มันยังไม่ถึงล้านคุณจะไปขายก่อนทำไม
แต่มันมีบางช่วงที่มันแดงเหมือนกันนะคุณลุง
ก็นี่ฮะแดงเนี่ยใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า
แดงเนี่ยนะฮะ ก็ขายก่อนเนี่ยขายลงมา
ฮะ
พอมันขึ้นปั๊บนะก็ต้อง stop loss มันพลาด
ค่ะ
อืม
พลาดก็มีนะฮะ ไม่ใช่ไม่มี พลาดก็มี แต่แดงเนี่ยสังเกตไหมฮะ
ฮะ
มันจะมีสามเหลี่ยมที่สั่งให้แดงไอ้สั่งให้ short
อา
เราลองขยายดูนะฮะ
อา
มันไม่พลาดจริงหรอก จากสามเหลี่ยมอันนี้เนี่ยมันจะได้ target ของการ short นะฮะ เห็นไหมฮะ เป้าหมายที่1 2 3 4เข้าเป้าหมดเลย
อืม ค่ะ
เห็นไหมฮะเป้าหมายที่5ที่เราบอกอันแรกอันนะ261จุดเราไม่เอาเราเอาแค่161.8
ค่ะ
4เป้าหมายได้เงินหมดเลย เพราะก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยอ่ะ
ครับ
ก็ได้เงิน
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอมันขึ้นนะฮะ ก็ว่ากันอีกทีนึง
อืม
อืมค่ะคุณลุง
นะครับอันขึ้นนี่มันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไอ้แบงค์ที่ล่มสองแบงค์นั่นไงในอเมริกาไงฮะ
อะฮะ
คุณรู้ข่าวใช่ไหม
ครับ
Silvergate กับ S อะไร SVB อะไรอะ
SVB อาค่ะ
ฮะ
แบงค์สองแบงค์เนี่ยมันแบงค์ซึ่งพวกคริปโตเขาใช้กันเยอะ
ซิลิคอนวัลเลย์
พ
ฮะฮะ
อ๋อค่ะ
วกสตาร์ทอัพ business ก็เยอะ พวกทางคริ
ฮะ
อะฮะ
ปโตเคอเรนซีก็เยอะ เขาตั้งใจทำลายนะ เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าอย่าไปยุ่งกับคริปโต
อืม
ตั้งใจยังไงคะคุณลุงค่ะ
เพราะว่ารัฐ ก็จะทำให้ทางนี้เจ๊งแล้วคริปโตเจ๊งไปด้วยไง
อ๋อ
อ๋อค่ะ
บีบไง เพราะว่าเขาพยายามจะออกไอ้ดิจิทัลกันใช่ไหมดิจิทัลแล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ
ถ้าคริปโตยังอยู่มันออกไม่ได้
ครับ
เพราะคริปโตมันดีกว่าก็เลยพยายามทำลายพอทำลายเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ทำไมไม่อุ้มอ่ะแบงก์อื่นเนี่ยทำลายแล้วอุ้มทันทีไอ้นี่ต้องทำลายเจ๊งก่อนแล้วค่อยมาใช้หนี้ทีหลังเพื่อจะข่มขวัญไม่ให้คนไปเล่นคริปโต
ครับ
แต่ปรากฏว่าทำลายเสร็จแล้วเนี่ยกลับขึ้นเพราะอะไร
อืม
อืม
เพราะในโลกคริปโตก็เห็นชัดเจนเลยว่ามันทำลายไม่ได้คริปโตขึ้นใหญ่เลยเห็นไหมฮะมันสวนทางกันเลย นะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเริ่มทรุดตัวลงมานิดหน่อย
ครับ
ก็เป็นจุดซึ่งจะซื้อเพิ่มได้ตรงนี้สวยมาก
อ๋อค่ะ
อืม
จะซื้อคริปโตนะฮะส่วนทองคำเป็นยังไงก็ดูสิเนี่ย มันมีสัญญาณเขียวนี้ซื้อก็ซื้อเข้าไป นะฮะทองคำนี่ปกติเวลาเราเล่น GO ใช่ไหมเราเล่นเราก็เล่นเป็นแบบ4ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปเนี่ย
อือฮึ
เห็นไหมเนี่ยสัญญาณสามเหลี่ยมซื้อ แล้วก็ยิงprofit target ป่ะ ว่าเราจะ take profit ที่ตรงไหน นะฮะ เนี่ย1 2 3 4อันที่5ยังไม่ถึงอันที่5อยู่นี่ เห็นไหมฮะ
ครับ
take profit ไปแล้ว4 position
อ่าฮะ
อืม
พอไหมครับ แป๊บเดียวอะ take ไปแล้ว4 position คุณจะเอาเงินไปเก็บที่ไหนกันเนี่ยคุณทำแค่ทำตามอันเนี้ยเห็นไหม
อ่าค่ะ
มันถึงบอกว่ามันไม่น่าแปลกใจหรอกครับเรื่องพวกนี้นะว่าอะไรไปไหนปัจจุบันทางเลือกเริ่มเปิดแล้วทองคำกับบิตคอยน์ชัดเจนไหลมาแล้วเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ทองคำเมื่อก่อนนี้ห้าม take delivery ห้ามซื้อ physical ได้เฉพาะ paper ได้เฉพาะ futures ตอนหลังนี่จีนใช้วิธีซื้อตรงจากออสเตรเลียแต่ที่เพิร์ธที่เก็บทองคำไว้เยอะ คือเขาเลี่ยงไปจนได้และการซื้อขายทองคำตอนนี้สูงมาก
ครับ
ยิ่งรัสเซียมาเปิดตลาดอีกอะไรอย่างเงี้ยมันสูงมากเพราะหยุดไม่อยู่แล้วครับทองคำแล้วก็บิตคอยน์ถ้าคนเข้าใจเพิ่มขึ้นนะก็จะไหลมาอีกนะเพราะฉะนั้นโลกอนาคตเนี่ยผมพูดเลยปีนี้ทั้งปี
อืม ครับ
พูดย้ำอีกครั้งหนึ่งคราวที่แล้วก็พูดแล้ว ปีนี้ทั้งปีเสร็จนี่ไม่เหลือซากครับ